สูดหายใจ ลึกๆยาวๆหลับตาลง จินตนาการถึงตัวเองเดินเข้าไปในอุโมงค์แสงสีขาวเป็นแสงสว่างจ้า ที่ไม่สิ้นสุดแสงสว่างจ้าอันนั้นจะปลดปล่อย จะกระทบพลังงานตกค้างความโกรธเกรี้ยวความกลัวความเชื่อด้านมิจฉาทั้งหลายกระทบเข้าไปถึงอณูเซลล์ของเราใน ดี เอ็น เอ ของเราซอกหลืบต่างๆมันถูกแสงสาดส่อง เข้าไป ให้จินตนาการถึงเหล่า Grandmaster Being เหล่า Archangel Higher Self ของเราในระดับสูงรวมถึงครอบครัวแห่งแสงของเราในกาแล็กซี่ปรมาจารย์ทั้งหลายที่มีสายสัมพันธ์ทางพลังงานกับเรา รวมทั้งกลุ่มเทโลเซียนสิ่งมีชีวิตแห่งแสงเป็นคืนที่สั่นสะเทือนเพื่อที่จะเข้าร่วมกับเรา เดินไปจนสุดจะพบห้องโถงใหญ่เป็นวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่จะปลดปล่อยและแปรเปลี่ยนทุกพลังงาน มีเก้าอี้คริสตัลสีม่วงสำหรับทุกคนนั่งลงไปเลยข้างบนจะมีคริสตัลสีม่วงโปร่งแสงอยู่เหนือศีรษะของเราคือลงมาผ่านศีรษะเราผ่านทุกอณูเซลล์ของเราทำปฏิกิริยากับร่างกายและจิตใจของเราความดำมืดทั้งหลายพลังงานลบทั้งหลายถูกเคลียร์คลายไปด้วยพลานุภาพของคริสตัลแสงเปล่งประกาย คริสตัลที่มา clean clear จากข้างบนหมุนปั่นระดับเซลล์ของเรา clean clear อคติเวท ดี เอ็น เอ ของเราทั้งสิบสองคู่สายเปิดการใช้งานแสงสว่างในเซลล์ของเราให้เป็นกายแสงขึ้นมาทันใด คริสตัลนั้นเปล่งแสงสีขาวแผ่ออกมาเพื่อเยียวยาและเติมเต็มความรักในหัวใจให้เราทุกอณูเซลล์ของเรารู้สึกสว่างจ้าระเบิดออกมาจากกลางหัวใจของ ดี เอ็น เอ ทุก ดี เอ็น เอ ทุกอณูเซลล์ของเรา ดื่มด่ำอยู่กับความเป็นเราอันศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ประภัสสรนั้น สักหนึ่งนาที ยินดีต้อนรับสู่ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ รอยประทับเชิญลบทั้งหลายถูกสลายไปสิ้นแล้วจากนั้นให้กลับมาสู่การเป็นปัจจุบันของเรา ลืมตาขึ้นเราใช้วิธีนี้ได้บ่อยๆตามปรารถนาเลย ยิ่งเราละลายรอยประทับเชิญลบทั้ง เหล่านี้ได้มากเท่าไรแสงสว่างเราก็จะปรากฏมากขึ้นเท่านั้นเราจะรู้สึก สงบเบาสบายมากขึ้นเท่านั้นและโลกของเราจะเปลี่ยนไปฟ้าใหม่ดินใหม่จะปรากฏตรงหน้าและจะคืนค่าความเป็นแสงเป็นรักอันศักดิ์สิทธิ์